เพิ่นมาบอกจ้ะ
เป็นผู้จังได
มียิ่งกระแตกออกมาแล้วซะมันคือฮ้อนของแต่ข่อยผู้เดียวเนี่ยออก ฝันว่ามีแม่ยิ่งเพิ่นมาบอกจ้ะ
เป็นผู้หญิง
มียิ่งเป็นผู้หญิงจ้ะเพิ่นมาบอกว่าอันสิไปนอนคิดนั่งคิดหยังว่าซั่นก็ซื้อเอาทำแม่07ว่าซั่นเพิ่นว่า
อ
อืม
เพิ่นบังไว้เนาะ
ืม
จ้าเพิ่นมาบอกตรง อันบัดนี้ได้แต่สลาดเด้บัดนี้คน
อืม
บัดนี้ตื่นขึ้นมายกมือสิหัวเอ้า มันแม่นฝันหรือบ่แม่นฝันมันเป็นจริงหรือบ่แม่นจริงว่าซั่นอะไรจื้อเอาบัดนี้ก็เลยคิดในใจ <laughs> ใจนึกก็เลยว่าขึ้นแต้ม
อ่า
ก็ได้ขึ้นแต้มนะ
ผีบอกหนคนบอกขึ้นว่าซั่นคิดในใจ
อ่า
คนก็สิโหนขึ้นก็สิ71อันจักแล้วเพิ่นว่าพระผีบอกหนคนบอกขึ้นเด้ผู้สาวเพิ่นว่าเพิ่นก็
คนบอกคืน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แอกาศเดินทางมานะคะ
ตำอี ตำอีว่าเสียน
บ้านน้องฟ้าใสนะคะแม่น้องฟ้าใสเนาะค่ะเพิ่นฝันนะคะวันที่ผ่านมาเพิ่นฝัน
เดียว 071 ไปจังซั่น ที่พ่อเพิ่นว่าเอาซื้อใส่ก็ได้เอาตามใจพ่อแต่ว่าใจเจ้าของมัก07
ว่า
71 71 17ไป
ผีมาบอกเนาะค่ะ
70 77ไปใส่ซื้อขึ้นซื้อลงเลย
บอก 07นะคะ แต่น้องบอกว่า เอา07กับ17เนาะค่ะกับ
บาทตารางว่าเต็มเบิด
ตรงๆนะคะ ที่น้องเขียนให้เนาะค่ะ
ซื้อเต็ม บ่ได้จ้า
กลับมาตามต่อนะคะ มาตามต่อแนวทางงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะคะ
ขอเพิ่นตัวเดียวเพิ่นก็บ่ให้สองตัวเพิ่นก็บ่ รับเลยเขาบ่ให้เขาปิดลับไว้แม่นอยู่อันเลขดังเพิ่นเนาะ
อ่ะ
อันนี้ก็มาโทมเลขดัง
สวัสดีค่ะไหนน้องฟ้าใส
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องฟ้าใส น้องฟ้าใสอยากกินเค้ก
สวัสดีหรือยัง
น้องฟ้าใสจะกินสวัสดีสวยๆก่อนสวัสดีสวยๆก่อนอีเมีย
สวัสดีเด้อ ถ้างั้นไม่ได้กินเค้กนะ
ถือกบ่ก่อผู้ฝัน
ไม่ค่ะไม่เพิ่นบ่ขายให้
มันนั่นเหรอ
เพิ่นก็เลยบ่ได้จักบาท
<laughs> ฝันว่าจังใดก่อคือ
บาทเดียวก็บ่ได้จักบาทค่ะบาทเดียวก็บ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นเต็มเพิ่นบ่ให้
ฝันว่าจังใดก่อปุ้ย
ฮ้อน
โอ้ฟันบ่จ้ะฟันบ่โอ้ยเหี่ยก็แตกออกมาแล้วซะมันคือฮ้อนของแต่ข่อยผู้เดียวบ่
จ้า ฝันว่าจังใด บอยก็ฮ้อนมาทุกคนล่ะเนาะ
บ่คุณนะเหี่ยออก ฝันว่ามีแม่ยิ่งเพิ่นมาบอกจ้ะ
เป็นผู้หญิง
มียิ่งเป็นผู้หญิงจ้ะเพิ่นมาบอกว่าอันสิไปนอนคิดนั่งคิดหยังว่าซั่นก็ซื้อเอาทำแม่07ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบังไว้เนาะ
จ้าเพิ่นบ่บอกตรง อันบัดนี้ได้แต่สลาดเด้บัดนี้คน
อืม
บัดนี้ตื่นขึ้นมายกมือสิหัวเอ้า มันแม่นฝันหรือบ่แม่นฝันมันเป็นจริงหรือบ่แม่นจริงว่าซั่นอะไรจื้อเอาบัดนี้ก็เลยคิดในใจ
ก็ได้ขึ้นแต้ม
ทั้งใจนึงกับ กะย่านบ่ถูก <laughs> ใจนึงก็เลยว่าขึ้นแต้ม
อ่า
ก็ได้ขึ้นแต้มนะ
ผีบอกหนคนบอกขึ้นว่าซั่นคิดในใจ
อ่า
คนก็สิโหนขึ้นก็สิ71อันจักแล้วเพิ่นว่าพระผีบอกหนคนบอกขึ้นเด้ผู้สาวเพิ่นว่าเพิ่นก็
คนบอกคืนก็สิเป็น17
จ้า จ้า 17
แต่ว่าเพิ่นมาบอกนะเพิ่นบอก07
07จ้าแม่น
อืม
บอก 07
ปุ้ยก็เลยว่าสิซื้อแต่07กับ17
อันในใจ
อ่ะแม่นมีใบบ่น่ะ
มีตัวอย่างมีอยู่
แต่ว่า
มันไปแปรน้ำตา
อีพอ บ่แม่นแปะอันนั้นอีพอผม <laughs> อีพอใหญ่
นี่เนาะ
ก็สิว่าจั่งซั่นอันอีพอเพิ่นมักซี่ผู้หญิงอาจจะมาล่วง
อืม
แต่ว่าแม่หญิงอาจจะมาล่วงอาจสิเป็นซี่ผีหัวหลอนพุ่นล่ะ
นี่เอาเบิ่งดูเบิ่งดูแม่นจังซี่
<laughs> พ่อใหญ่ว่าผี
ป
บ่
หัวหลอนสิมาล่วง
าด 17
จ้าแม่นบัดนี้อันนี้เพิ่นว่าเอาเขามาให้บัดนี้มื้อต่อมาไปเป็นอาทิตย์แล้วล่ะ5 6 7มื้อแล้วบัดฝัน
อืม
มีแม่หญิงเพิ่นแก่เขามาให้6สอบ แต่แม่ป้ามาว่าเขาแล้วนั่นน่ะ
ป้ายังว่า ป้าก็ยังว่าเลขเข้าแล้วอย่าไปตีเอาอันไม่แต่ว่าให้อยากตี
จ้า พอลุงเด้ มันตีให้กันแล้วเอาจ้าเอาเลยซะเลยซะเลย
บัดนี้มาอีกรอบสองฝันว่าได้เข่าเพิ่นเอาแก้เข่ามาให้
จ้าผู้ชายสองคนเพิ่นยืนเบิง
เลขมันเข้าแล้วติ
มีผู้ชายสองคนเพิ่นยืนเบิงยืนเบิง
อื
เพิ่นว่าเอาไปให้ลูกมึงกินว่าซั่นเพิ่นว่า
ม ปาด
ในฝัน ก็เลยว่าอู้คือดีแท้ในฝันดีใจเลยเพิ่นเอาให้
อืม
อืม
แสดงว่าเลขมึงเข้าแล้ว
จ้ะฮะละอันว่าได้ก็เขาแล้วเอาไปทางอีก
บ่
ลงอยู่ดีงวดก่อนแต่ว่าคนบ่ให้ความสนใจเพิ่นสิว่าเฮาบ่
ถึกบ่ อ๋อบ่เป็นหยัง
พี่น้อง
อ๋อ
บ่เห็นงวดก่อนเพิ่นสิว่าเดิเนาะ
อย่าว่า แม่นหลังหวยออกเด้อพี่น้อง
คนบ่ให้ความสนใจคนเบิ่ง
ลองไปเบิ่งคลิปย้อนหลัง
โอ้มาโอ้คนเบิ่งหน่อยโอ้ก็ไม่เป็นไรค่ะแล้วแต่เขา
น้อย แม่น
อยู่ที่ดวงด้วยเนาะ
แล้วแต่เขาเจ้าเพิ่นเอาอยู่ที่ดวงของเพิ่นเป็นเพราะว่ามันมีผู้ฮัก
เพิ่นสิว่า
อ้าวนี่จ้าคุณผู้ชม
ผู้เบิ่งนะแต่ว่า
กันสิว่าตัว
ตับป้าตับเป้ตับเป้ได้
โอ้จับเพสัตตาอย่าเฝ้าแพ่เมตตา
โอ้
แค่เมตตาด้วยกัน
จับเพสัตตาอย่าเฝ้าลูกอย่าเฝ้าสัตเพสัตตาอีหล่ะ
อย่า แพ้ไว้หลาย
แม่นหยังคือแพ้เมตตาเนาะ
เอาก็เป็นจัง
ทั้งตีฝันว่ามีผู้หญิงมาบอกผู้หญิงคนนั้นบ่แม่นผีเนาะ
โอ้ยงวดทั้งเฮานี่ล่ะงวดน้ำเฮาที่ออก07กับ17นี่ล่ะ
เป็นคนแม่นบ่
แม่นผีหือคนน่ะนะ
ก็งวดนี่ล่ะ
คือคน
ในความรู้สึกผู้ฝันน่ะ
โอ้ยจื้อบ่ได้จะจื้อบ่ได้
อย่าไปยืนตรงนั้นเดี๋ยวให้
ฮู้แต่ว่าเป็นผู้หญิง
จะฮู้แต่เป็นผู้หญิงรูปร่าง
ก็เลย
เดี๋ยวไปก่อน
สวยเด้ผู้งามอยู่
ก็เลยเอาขึ้น
นานเดี๋ยวมายืนอยู่ตรงนี้ตรงนี้ลูก
ผู้งามอยู่เพิ่นบ่ขี้ร้ายดอกแต่ว่า แล้วเรา40ขึ้นประมาณนี้ล่ะ
อยากแห้งบ่ไหว
โอ้ยอยากได้แห้ง
ซื้อ
เอากินเลย
บ่ไหวแล้ว
เป็นหยังก็ได้
กินเลย
จ้าจ้า
ซื้อเค้กมาให้เพิ่นน่ะ
เพิ่นอยากกินเค้ก
เพิ่นเอา อันบอกเลขย่ายแน่อยากได้อ้อนที่แรกเพิ่นมาอยากได้เขต อยากได้เขตแม่นี่หยังเนาะเขต
ไม่ได้เค้ก <laughs> นั่นล่ะ
บ่ทอง
บอกไปว่ามา
แม่มันเลยบอกแปลให้
บอกไปว่าคือคนดังขาดว่าอยากกิน้เค้กมันจะมาเค้ก
โอ
โอ้
อยากกินเขต
โอ้
ขอบคุณค่
บางเพิ่น
บ่ได้แล้วมัน
ะ
ขอบคุณค่ะแล้วอ่ะแบ่งใหญ่
ดีใจ
ฝันว่า
นำเด้อลูกเด้อ
จ้าจะลูก
มีผู้หญิงมาบอกเลขมึงสิไปคิดยากหยัง
นี่นหลานสิอย่าไปอันนั้นไปนอนคิดนั่งคิดอีหยังว่าซั่น
หืม
คันว่าแต่ก็จะนั่งคิดนอนคิดอีหยังว่าซั่นแต่ตอนนี้ล่ะตอนนี้ล่ะ
เอาไปซื้อทำแม่ 07ที่บอกเพิ่นบอกสิเลยติ
แม่น
ตัวเดียวที่เพิ่นบอก
แต่ว่าเพิ่นบ่บอกตรงๆดอกเพิ่นให้เฮาขึ้นแต้มลงแต้มเอา
บ่จ้ะ บ่เพิ่นบ่บอกตรงๆดอกอัน
มันก็พูดกันผู้ติดตามเพิ่นผู้ติดตามเฮาเพิ่นก็สิ
นายแต่ว่าเพิ่นจะ
นั่นอยู่นั่นล่ะเนาะ
จ้ะเพิ่น
บ่
เพิ่นบ่ทันได้ซื้อเพิ่นก็สิ
อัน แล้วลาว 40ขึ้นนี่ล่ะ40
ถ้าตาม
67 48ไปจังซี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นกับ คนขาวๆขาวๆใหญ่ๆแต่ว่ามันก็บ่รู้จัก
โทรศัพท์ไผมันเป็นจั่งซี้
แต่ว่ามันสิเป็นคือจัง
อลิซ่ามันเป็นการ์ตูน
มันจื่อได้กับจื่อบ่ได้จังซี่นะคือจังนึงว่าเจ้าของเป็นพี่บ้า <laughs> พี่บ้าเลข <laughs> ทางเจียก็คือมาเกือบคือคนคือมักซื้อเลขเนาะ
บาดนี้ขั้นฝันตองวดไปบาดน่ะ
ยังกันบ่
อันนั้นหาเพิ่นในเด้อให้เพิ่นมาบอกอีก
เว้า
บอกเพิ่นแน่ว่าเพิ่นมาบอกนั่นก็ซื้อบ่ได้ดอก
ค้างแล้ว
จ้ะ
ว่าจั่งซี้มาบอกใหม่อีกแน่
ค้างแล้ว
ซื้อบ่ได้จักบาทมันเต็ม
ก่อนสินอนน่ะก่อนสิ
ว่าซั่นเพิ่นว่า
ค้างแล้ว
นอนน่ะบอกกล่าวเพิ่นแน่เด้อหาเป็นภูมิเจ้าที่เพิ่น
จ้า
เพิ่นมาบอกคักๆเฮาก็ซื้อ
จ้า อาจสิแม่นภูมิอันเพิ่นแม่ป้าว่าแต่ว่ากราบหัวบ่นอนอยู่
อืม
กะกราบอยู่กะกราบกะเว้าไปตามเจ้าของอันคิดอยากในใจในหัวเจ้าของเว้าจังซี่นะ
คือประมาณว่า คันแม่นผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าผีป่าให้ผีบ้านก็บ่เอาน้อจังซี่นะ
จ้าสิแม่นจั่งซั้น
ก็บอกเพิ่นว่า มันบ่ได้เด้อ
ไปซื้ออยู่แต่ว่ามันบ่เพิ่นบ่ให้
อืม เพิ่นบอกให้
จ้า
ขายให้
เพิ่นบอกขายว่าจั่งซี้
จ้าเพิ่นบ่ขายให้เพิ่นมันเต็มตะบางเพิ่นมาเลยไปซื้อเพิ่นว่าอันเลยไปถามเพิ่นว่าอัน7117ได้บ่เพิ่นว่าบ่ได้ดอกมันเต็มเพิ่นว่า
07ก็บ่ได้17ก็บ่ได้บ่
07นี่เพิ่นให้อยู่
โอ
บ่ค่อย้มีคนซื้อเด้เพิ่นว่า
เออ
พอให้ได้อยู่
โตบ่ได้คือ17ตัวมันออก
นะแต่ว่าไปถามเพิ่นก็เลยว่า17บ่ได้เอาก็ซั่นเอา07ได้บ่ได้
โอ้แต่ว่าเจ้าของซื้อได้ซื้อแต่ 07
จ้าได้ซื้อแต่07มันก็ออก 17เพราะว่าอยากซื้อเลขก็ซื้อควบคู่กันโลดจังซี่นะ
อืม อืม
ถ้าบ่ซื้อควบคู่กันมันเป็นคาราคาซังคันซื้อ07ก็ต้องมี17มานำมันก็เลยได้แต่ตัว <laughs> ก็เลยเอ้า
อืม
ซื้อแล้วคันว่าจะซื้อแล้วก็เลยตัดสินใจซื้อไปเลย
อืม
เอาก็บ่กินเค้กได้แล้วอยู่ไสล่ะเค้ก
เอาเพิ่นเอาไปแช่เย็นอยู่
โอ
อื้ ม
มันก็เย็นอยู่ดิผมก็ซื้อมาวังนึง
เดี๋ยว
อ่า
เอายังมีอีกไม่ใช่เหรอนี่ไง
นี่ขนมไง
อ้าวขนมมีอีกอยู่นะ
เอาให้กิน
อ๋อมีขนมมีขนม
ด้วยนะ
จ้าจ้าก่อนจ้าแล้วแม่เบรกก่อนจ้า
อ่า สวัสดี
อุ้ยฟ้า
ค่ะ
อุ้ยฟ้า
เหลี่ยมแล้ว
อุ้ย
เหลี่ยม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าโอเค
เอา
โอ้ยป้าเรียม
ปิด
ปาดก็ได้ขนมหลายนะเอาไปบอกเลขย่ายอีกดูบาทนี่บอกจนถือกแล้ว
บอกแต่ยายรัดสิบ่บอกผู้ใด
เอา
อ่ะ
จะได้
เอา
บอก
ขนม
เลขยายรัดในลูก
เอาบอกเลขยายรัดอีกเร็ว
เอาอีหลาฟ้าใสเลขสิออกตัวใดลูก บอกแต่ย่ายรัดนี่เบื้องหน้าย่ายรัดนี่ ออกตัวใดเลข ตัวใดก่อนลูก
เอาถุงเอาถุงออกเอาเว้า
03
เอาพูดดังๆลูกพูดดังๆ
ดีๆจ้ะ
438
438
เอาเป็นหยังคือบอกเลขนี้มันเป็นยังไงเลขนี้
โอ้
มันเป็นหยังเลขนี้
อีหลาได้มาแต่ใส่ลูก หืม
มันสิถูกบ่ลูก
ถือกบ่ถือกบ่
เกิด
ออดบ่
เชือด ออด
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 ยาย
ถูกบ่
ดูทั้งเสียวฟ้า
8
เอา
แต่ว่า
ของลูกไปก่อนของแม่บ่คันใดรอแม่
แม่น้องฟ้าใส
ของแม่ให้
ฝัน
บ่ทันฝัน
แม่น้องฟ้าใสฝัน
เดี๋ยวค่อยมาตามฟัน
เขามาตามฝันเพราะว่านอนก็บ่ทันได้ฝันได้หยัง
มันก็ของกระเมิดเดียวนึงเนาะของกระคืนเดียว
ปกติที่แม่ป้ามาน่ะอันเลขออกไปแล้วมันบ่เลขออกไปแล้วก็มานอนนอนก็กลับมานอนคือเก่าแต่ว่ามื้อที่สองมาจังค่อยฝันดิสองคืนสองคืนเนี่ยก็มื้อที่สาม
จ้ะ พิมพ์รอไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่อยได้ฝัน คันซั่นก็บ่ได้ฝัน
แต่ว่าผู้ใดมักเลขน้องฟ้าใสกะ
ก็เขียนไว้
เอา น้องฟ้าใสนะ
จำได้
438 ปัตตา438 438 บอกพ่อกับ
บอกจนรอคุณละเนาะลาเนาะ
บอกจนออกคนแล้ว
438
มันต้องออกละงวดนี้
โอ้ยเอาผ้าสามตัวซะเอาผ้าเดียมแล้วไปก่อนเด้อ
นี่เลยนะจอแตกสองเครื่องก็แตกโทรศัพท์บ่มีก็เลยบ่นั่น
แม่น้องฟ้าใสยังไม่ฝันเอาเลขของน้องฟ้าใสไปก่อนนะคะ
แต่ว่าเบิ่งแต่โทรทัศน์เอา
เมื่อฟ้าเหลี่ยมเนาะครับ
นี่เลขแม่ป้า
โอ้ก็งามเนาะ
เนี่ย
อันแม่ย่าน้องเหมยติดตามเจ้าอยู่ไหมป้า